ตรงไหล่นะจุดนี้ สวัสดีค่ะคุณสุภาวรรณ เวลาเราปิดนะคะตรงเส้นไหล่ให้ชนกันนะตรงนี้สำคัญนะคะตรงนี้เนาะ ตรงเส้นดินสอที่เราขีดอย่าให้เขาเหลื่อมเขาล้ำนะให้เสมอกันนะคะปัญหาจะตามมานะ ระวังนิดนึง หลังจากที่เราปิดทุกส่วนแล้วเรียบร้อยเช็คบ่าหน้าเลยค่ะบ่าหน้าเราหายไหมเส้นบ่าหน้านะคะบ่าหน้าหาร2ที่เราจดตัวเลขเอาไว้ตรงนี้ เช็คเลยถ้าเขาหายนะคะถ้าบ่าหน้าเราหายเติมออกมานะนี่ค่ะ นี่เลย ขออนุญาตโค้งนะคะแป๊บโค้งเป็นแนวทางไว้ก่อน อันนี้โค้งเป็นแนวทางไว้ก่อน นะคะ แบบนี้ ชิ้น